สวัสดีครับ ผมมิวนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพูดเทคนิคที่มัน ultimate มากๆครับในการ manifest หรือเสกสร้างชีวิต หรือกฎในการสร้างชีวิตของกฎแรงดึงดูดครับ ที่สำหรับส่วนตัวผมแล้วคิดว่ามันเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างจะอยู่เหนือสุด เป็นแก่นหลักมากกว่าการ affirmation หรือการเขียนสคริปต์ที่มันจะสามารถทำให้ทุกอย่างนั้นมันง่ายขึ้นมากครับ แล้วมันก็ทำให้ทุกอย่างที่คุณปรารถนาที่จะ manifest มันมาเร็วมากขึ้น จริงๆผมก็จะไม่ได้บอกว่ามันเป็นวิธีที่ดีกว่าวิธีไหนนะครับ แต่ละวิธีหรือเทคนิคนั้นที่ทุกคนเคยได้ยินมันสามารถใช้ได้เหมือนกันหมด แต่เพียงแค่เทคนิคอันนี้ครับ มันจะเป็นการเข้าสู่แก่นของมันจริงๆ ที่พื้นฐานของมันครับ มันมาจากสิ่งที่คุณเนวิล ก็อดดาร์ดเคยพูดไว้ครับว่า ความเชื่อที่แท้จริงของเรานั้น มันเท่ากับการรู้ ซึ่งการรู้ก็คือสิ่งที่เราเชื่อจริงๆ ลงในส่วนลึกของหัวใจและจิตวิญญาณของเราครับ เป็นสิ่งที่เรายึดมั่นมันมากพอจนมันกลายเป็นการรู้ รู้อย่างแน่ใจในระดับที่ว่าจะไม่มีใครบอกอะไรเกี่ยวกับความเชื่อนี้ หรือพยายามจะเปลี่ยนอะไรเกี่ยวกับความเชื่อที่คุณมีอันนี้ได้เลย มันเป็นการรู้ที่คุณรู้ดีครับว่ามันเป็นความจริง มันเกิดขึ้นแล้ว และนั่นคือเหตุผลที่ผมต้องการให้เห็นว่าการรู้เป็นเทคนิคการ manifest ขั้นสูงที่สุด แม้ว่าตอนนี้มันอาจจะฟังดูยากครับ คุณอาจจะกำลังอยู่ในเหตุการณ์เชิงลบในปัจจุบันของคุณที่อยู่ตรงหน้า จนถึงขั้นเราต้องตั้งคำถามว่า คุณจะเชื่อมันอย่างแท้จริงในสิ่งที่เราต้องการได้อย่างไร ในเมื่อคุณยังไม่เห็นมัน เมื่อทุกสิ่งรอบตัวนั้นมันตรงกันข้าม หรือยิ่งเห็นผู้อื่นได้สิ่งที่พวกเขาต้องการ จนตัวเราเองนั้นก็เสียกำลังใจ หรือมากไปกว่านั้น คุณอาจจะยังได้ทำทุกเทคนิคแล้ว ไม่ว่าจะลองนึกภาพทุกคืนที่หลับไปพร้อมกับความรู้สึกสมหวัง แต่ทำไมมันก็ยังไม่มีอะไรปรากฏขึ้นให้เห็นอยู่ดี เหตุผลครับมันก็เป็นเพราะว่าหลายคนอาจจะไม่ได้ทำมันมาจากสถานะที่รู้อย่างมั่นใจครับ เพราะอยากให้เข้าใจว่าความมั่นใจมันจะต้องมีความสงบเป็นแกนหลัก ซึ่งสิ่งที่ผมหมายถึงนี้ครับ ผมก็หมายถึงว่าไม่ใช่แค่รู้ว่าความปรารถนาของคุณมันจะสุขสมหวังหรือกลายเป็นจริงเท่านั้น แต่ผมยังหมายถึงการดูว่ามีพลังที่ไร้ขีดจำกัดในจักรวาลนี้ภายในตัวคุณ ที่ไม่ว่าคุณจะเรียกว่าจักรวาล ต้นกำเนิด หรือพระเจ้า หรือสติปัญญาที่ไร้ขีดจำกัด หรือพลังของจิตใต้สำนึก อะไรก็ตามครับ สิ่งนี้ที่มันสั่นสะเทือนกับคุณ มันเหมือนกันหมดครับ และนั่นคือความหมายที่ผมบอกว่า คุณจำเป็นจะต้องรู้ถึงการมีอยู่ของสิ่งนี้แบบมั่นใจ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณถูกสั่นคลอนจากสิ่งแวดล้อมหรือโลกกายภาพภายนอกได้ เป็นสัญญาณที่บอกกับคุณว่า คุณอาจจะยังไม่แน่ใจในการมีอยู่ของสิ่งเหล่านี้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมเลยอยากให้ทุกคนมั่นใจเลยครับว่า การมีอยู่ของพลังงานเหล่านี้ มันพยายามนำคุณเข้าสู่การรับรู้ในสภาวะหรือสถานะแห่งจิตสำนึกที่คุณตระหนักถึงพลังนี้ และถึงทุกสิ่งที่มันสามารถทำได้ ดังนั้นทุกสิ่งที่คุณสามารถทำได้ครับ คือการพาจิตใจตัวเองไปถึงจุดที่คุณอนุญาตให้พลังงานนี้ครับ ดูแลทุกอย่างเพื่อให้ความปรารถนาของคุณมันชัดเจนและปรากฏขึ้น แล้วประเด็นต่อมาที่ผมอยากให้เข้าใจอย่างชัดเจนครับ ผมอยากให้เข้าใจว่า แม้ว่าในหลายครั้งคุณอาจจะทำเทคนิคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการ visualize หรือสร้างภาพยืนยันและจิตใจ หรือการเขียนสคริปต์ยืนยัน ไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตามครับ ถ้านั่นเป็นช่วงเวลาเดียวที่คุณจะสามารถรู้สึกถึงความสมหวังได้ ไม่ว่าอาจจะเป็น สิบถึงสิบห้า นาทีต่อวัน จากนั้นในช่วงเวลาที่เหลือของวัน คุณรู้สึกเชิงลบ รู้สึกจำกัด รู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมถูกจำกัดติดอยู่ในเหตุการณ์ของตัวเองที่ไม่สามารถรู้สึกดีขึ้นมาได้ มันจะทำให้ตัวคุณครับ อาจจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆ ที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นได้ในโลกของคุณ เพราะทุกครั้งเมื่อเวลาเกิดอะไรขึ้นกับคุณครับ คุณก็จะมองเห็นสัญญาณ เห็นอะไรที่มันขัดใจเพียงนิดหน่อย คุณก็เข้าสู่สภาวะเชิงลบ แล้วในประเด็นเดียวกัน แต่อีกฝั่งหนึ่งครับ คือถ้าคุณยังให้ความสนใจกับสิ่งแวดล้อมเป็นระยะระยะ แม้ว่าคุณจะสามารถรู้สึกดีได้ แต่ถ้าจิตใจของคุณครับ ยังวอกแวกให้ความสนใจ มองหาสิ่งที่มันจะเป็นไปในโลกภายนอก อย่างเช่น คุณอาจจะมองเห็นสัญญาณ เห็นก้าวต่อไป แล้วก็เอาจิตใจครับ ไปคิดวิเคราะห์ถึงสัญญาณเหล่านี้ ซึ่งตรงจุดนี้จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีครับ ในการรับรู้ถึงก้าวต่อไป หรือสัญญาณต่อไปที่เราจะเดินหน้าในชีวิต แต่ปัญหามันจะอยู่ตรงที่จิตใจของคุณครับ ที่อาจจะไปผูกติดอยู่กับการมองหาสัญญาณหรือก้าวต่อไปเหล่านี้ จิตใจนั้นแยกออกจากความรู้สึกเติมเต็ม แล้วเมื่อจิตใจแยกออกจากความรู้สึกเติมเต็ม นั่นหมายความว่าความเชื่อของคุณครับ จะอยู่ในสภาวะของการรู้สึกว่าต้องทำขั้นตอนอะไรบางอย่าง เพื่อไปถึงความปรารถนานั้น เข้าใจครับว่ามันฟังดูซับซ้อน แต่อยากให้จำไว้ว่าการ take action เป็นขั้นตอนเพื่อไปถึงความปรารถนานั้น เป็นส่วนของการกระทำ แต่สภาวะภายในของคุณครับ จะต้องไม่ผูกติดอยู่กับสิ่งเหล่านี้ในเวลาเดียวกัน ซึ่งการรู้อย่างแน่ใจครับ การรู้โดยที่ไม่ต้องมองหาหลักฐานที่โลกภายนอกนั้น จะทำให้จิตใจของคุณอยู่ในสภาวะเติมเต็มได้ตลอดเวลา ผมเลยอยากให้เข้าใจครับว่า ถ้าจะต้อง take action ถ้ารู้สึกว่าคุณได้ไอเดียบางอย่าง หรือต้องทำอะไรบางอย่างที่สามารถประสบความสำเร็จ หรือก้าวไปถึงความปรารถนาของตัวเองได้ เป็นเรื่องดีครับ แต่ขอให้เฝ้าระวังในเวลาเดียวกันครับว่า จิตใจจะต้องไม่ถูกกดลงไป คิดในแบบที่ว่าต้อง take action อันนี้ถึงจะได้พบกับสิ่งที่ตัวเองปรารถนา เพราะนั่นมันจะทำให้คุณมองหาหลักฐานที่โลกภายนอก เมื่อคุณมองหาหลักฐานที่โลกภายนอก คุณจะรู้สึกสงสัยและหวาดกลัวทันทีครับ ฉะนั้นการวางทุกอย่างในโลกภายนอกเป็นสิ่งสำคัญอยู่เสมอแม้ว่าคุณอาจจะต้องลงมือทำอะไรบางอย่าง หรือบางความปรารถนาครับ ถ้ารู้อย่างแน่ใจ คุณอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ เพราะอยากให้คุณเข้าใจครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการตระหนักถึงสิ่งที่สมเหตุสมผลในการคิดแบบมิติที่สี่ ซึ่งสิ่งที่ผมหมายถึงครับ ก็คือคุณกำลังอยู่เหนือกาลเวลา อยู่เหนือพื้นที่ของสสาร หรือประสบการณ์ทางกายภาพทุกอย่างที่ปรากฏต่อประสาทสัมผัสทางกายของคุณ การอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ครับ จะทำให้คุณมีความสามารถในการยอมรับว่ามันมีเวอร์ชั่นของคุณที่มีสิ่งที่คุณต้องการอยู่แล้ว หน้าที่ของคุณครับ จึงเป็นการปรับตัวเองให้สอดคล้องกับเวอร์ชันนั้น ผ่านการรู้อย่างแน่ใจนี้ครับ เพราะการรู้อย่างแน่ใจจะทำให้คุณสามารถทิ้งความกลัวทั้งหมด ความกังวลทั้งหมด ความสงสัยทั้งหมด และความใจร้อนอะไรก็ตามเกี่ยวกับสิ่งที่คุณนั้นต้องการ ทั้งหมดนี้ครับ จะทำได้ง่ายอย่างมากเมื่อคุณสามารถรู้อย่างแน่ใจ รู้อย่างถูกต้องว่านั่นคือสิ่งที่เป็นความจริงอันเดียว มันเป็นเทคนิคขั้นสูงสุด หรือจริงๆไม่ได้เรียกว่าเทคนิคด้วยซ้ำครับ เพราะมันเป็นการรู้จากจิตสำนึก รู้ว่ามีพลังที่มันไม่สิ้นสุดภายในตัวคุณ ที่สามารถทำสิ่งใดก็ได้ โดยไม่ได้มีข้อจำกัดของเวลา ไม่ได้มีข้อจำกัดทางกายภาพใดๆทั้งสิ้น มันจะไม่ได้พึ่งความสมเหตุสมผลทางกายภาพ ไม่ได้พึ่งความสมเหตุสมผลจากการเรียบเรียงของเหตุการณ์ หรือผู้คนร้อยเรียงกันเพื่อที่จะพาคุณไปสู่สิ่งที่ปรารถนา ยิ่งด้วยธรรมชาติของเราครับ เรามักจะคิดวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ของสิ่งที่เราต้องการอยู่เสมอ คิดวิเคราะห์เรียบเรียงเหตุการณ์ผ่านหัวของตัวเอง แล้วคาดคะเนว่ามันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ตรงนี้ครับมันน่ากลัวเพราะมันจะทำให้คุณนั้นสงสัยและกังวล ผมเลยอยากให้เข้าใจว่าสิ่งที่คุณปรารถนาครับ มันมาได้ทุกทิศทุกทาง เพียงแค่คุณรู้ว่ามันเป็นความจริงอย่างมั่นใจ ซึ่งถ้าให้เจาะรายละเอียดลงไปของสภาวะการรู้อย่างแน่ใจ มันก็คือความรู้สึกที่ว่า คุณไม่จำเป็นต้องมองหาอะไรในโลกกายภาพ สายตาของคุณครับไม่จำเป็นต้องกวาดมองหาสิ่งใดก็ตามที่ทำให้รู้สึกว่ามีความสุข หรือเป็นได้ดังที่ใจต้องการ มันจะเป็นสภาวะของความรู้สึกที่ว่า ไม่ต้องเห็นอะไร ไม่ต้องสัมผัสกับอะไร ก็แน่ใจว่าคุณจะมีสิ่งนี้แล้ว เป็นกฎทางจิตวิญญาณอันหนึ่งที่ผมชอบพูดถึงมากๆครับ แล้วเป็นกฎที่ผมคิดว่ามันเจ๋งดีสำหรับการฝึกฝนที่ทำให้ชีวิตเป็นเรื่องที่เบาขึ้น และความปรารถนาก็เข้ามาด้วย มันเป็นกฎที่เรียกว่ากฎแห่งการย้อนกลับ หรือสวนทางกัน เป็นกฎที่ว่าด้วยประมาณว่า เมื่อเราพยายามจะได้ มันกลับยิ่งถอยห่าง แต่เมื่อเราไม่พยายามจะได้ ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะได้เท่าไหร่ เรากลับยิ่งได้รับมัน เป็นกฎธรรมชาติที่ค่อนข้างจะฟังแล้วดูแปลกครับ แต่เมื่อทำได้จริง ผลลัพธ์กลับเป็นไปตามกฎนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมการันตีเลยครับ เพราะความจริงของชีวิตอย่างหนึ่งที่ต้องเข้าใจ คือผลลัพธ์ของชีวิตไม่ได้เท่ากับน้ำหนักของการออกแรงและความเหน็ดเหนื่อย คุณจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนในชีวิตก็ได้ครับ แล้วผลลัพธ์ของชีวิตมันไม่ได้เดินหน้าไปไหน และไม่อาจจะได้เห็นสิ่งที่ตัวเองนั้นปรารถนาแม้แต่ครั้งเดียว ความจริงของชีวิตเป็นเช่นนี้จริงๆครับ คุณจะเหนื่อยขนาดไหนก็ได้ เครียดขนาดไหนก็ได้ แล้วความเหนื่อยความเครียดนั้นอาจจะไม่ได้นำไปสู่อะไรเลย หรือแม้ว่าอาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ได้จริงๆ แต่ความเหนื่อยนั้นครับ ก็ไม่ได้สิ้นสุดลงไปไหน เป็นความรู้สึกที่ว่าคุณจะยังต้องเหนื่อยต่อไป เพื่อประคองผลลัพธ์ เพื่อประคองความปรารถนาที่ปรากฏอยู่นี้ให้มันคงอยู่ แต่กลับกันครับ ถ้าคุณยอมพาตัวเองกลับเข้าสู่การรักษาสภาวะคลื่นของจิตใจ รูปแบบของผลลัพธ์ในชีวิตเป็นสิ่งที่ถาวรทันทีครับ แค่ครั้งเดียวที่คุณสามารถตกผลึกและยอมกลับเข้าหาการเผชิญจิตใจตัวเองอย่างตรงไปตรงมา แค่ครั้งเดียวที่คุณปลดล็อกมันได้ และไม่กลับไปเป็นคนเดิมอีก ชีวิตภายนอกทั้งหมดครับ มันเปลี่ยนไปตามนั้น และจะไม่มีวันแย่ลง ตราบใดที่คุณนั้นไม่อนุญาตให้จิตใจของคุณกลับไปเป็นคนเดิม ดังนั้นครับ ถ้าวันนี้ความท้าทายกำลังอยู่ตรงหน้า หรือว่าความท้าทายในรูปแบบของชีวิตแบบไหนก็ตาม ถ้าจะตัดสินใจลงแรงและความพยายามล้วนๆ แล้วเมินเฉยต่อจิตใจภายใน เพื่อหวังว่าจะก้าวข้ามมันไปได้ มันอาจจะทำได้ครับ แต่ต่อไปที่เจอความท้าทายใหม่ คุณจะต้องอยู่ในวังวนความเหนื่อยเช่นเดิม เพื่อก้าวข้ามความท้าทายอันใหม่ ฉะนั้นแค่ครั้งเดียวครับที่คุณยอมปรับเปลี่ยนโลกภายในจิตใจของตัวเองอย่างตั้งใจ โฟกัสกลับมาที่คลื่นพลังงานและการรู้อย่างแน่ใจ พร้อมกับความสงบ มันจะเป็นแค่ครั้งเดียวครับที่คุณทุ่มเทฝึกฝนให้จิตใจตัวเองทำหน้าที่ดูแลชีวิตภายนอกของคุณทั้งหมดครับ และเป็นวิถีชีวิตเส้นทางเดียวที่จะทำให้คุณนั้นใช้ชีวิตที่เหลือนับจากนี้อยู่ในความสงบได้ แม้ว่าเหตุการณ์ภายนอกจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามครับ แล้วอย่างที่เราเข้าใจกันดีครับว่าชีวิตในโลกภายนอก แก่นของมันคือความไม่แน่นอนทั้งหมดครับ ฉะนั้นผมแน่ใจว่าตราบใดที่เราใช้ชีวิตอยู่ในโลกภายนอกนี้ ความท้าทายมันจะเข้ามาอยู่บ้างเป็นครั้งเป็นคราว แล้วแทนที่เราจะก้าวข้ามมันด้วยความเหน็ดเหนื่อย เราก้าวข้ามมันด้วยความสงบและความมั่นใจจะดีกว่าอย่างแน่นอนครับ ฉะนั้นถ้าท่านใดอาจจะคุ้นชินกับการเชื่อว่าชีวิตคือเส้นทางของการลงแรงและความเจ็บปวดทางใจที่ต้องแบกรับ อยากให้ลองเปิดใจเพียงแค่หนึ่งครั้งในชีวิตครับ ที่จะได้ลองดูว่าชีวิตมันสามารถจะเป็นเรื่องที่ง่ายได้หรือไม่ ได้ลองเห็นว่าชีวิตมันจะเป็นเรื่องที่เบาสบายได้อย่างไร จะเป็นไปได้ไหมที่ชีวิตที่เหลือนับจากนี้มันอยู่ในเส้นทางที่แสนสงบ ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้และปรารถนาอย่างสุดใจให้ทุกคนอยู่ในชีวิตแบบนี้ครับ ด้วยความรักและห่วงใยผมเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ฟังจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการกดไลค์ ทุกการ support ทุกการแชร์ ขอบคุณจากหัวใจนะครับ สามารถติชมวิจารณ์คลิปได้เสมอเลยครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับผม